สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหกนะคะ มาในเครื่องมือ
ประวัติศาสตร์ชุมชนค่ะ
ชุมชนที่เราเลือกนะคะ คือบ้านน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เนื้อหาจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ
เลย
เครื่องมือประวัติศาสตร์ชุมชน คือการทำความเข้าใจมิติทางประวัติศาสตร์ของชุมชน สำคัญต่อชุมชน เพราะชุมชนมีส่วนคล้ายกับบุคคลตรงที่มีความคิดเห็นและมีความรู้สึก การศึกษาประวัติศาสตร์ชุมชน เหมือนกับการได้เข้าใจคนคนหนึ่งว่าเขามีความเป็นมาอย่างไร เติบโตมาในครอบครัวแบบไหน เคยประสบกับอะไรมาบ้างในชีวิต ทำให้เราเข้าใจคนคนนั้นได้ดี ประวัติศาสตร์ชุมชนก็เช่นเดียวกัน การเข้าใจเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของสิ่งต่างๆในชุมชน ทำให้เราสามารถเลือกวิธีการทำงานกับชุมชนได้สอดคล้องกับประสบการณ์ ความคาดหวังและศักยภาพของชุมชนได้ดีขึ้น และในวันนี้กลุ่มพวกเราเดินทางมาที่ตำบลน้ำอ่าง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ และบุคคลท่านแรกที่เราลงสัมภาษณ์นั่นก็คือ ลุงลำอิง อินทวงศ์ เป็นข้าราชการบำนาญที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านน้ำอ่างมาตั้งแต่เกิด
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็ได้หัวข้อในเรื่องของประวัติศาสตร์ชุมชนค่ะ ซึ่งหมู่บ้านที่เราเลือกมาก็จะเป็นหมู่บ้านน้ำอ่างนะคะ
ประวัติศาสตร์ชุมชน
ก็จะเป็นเครื่องมือในการที่เราจะมาสอบถามหมู่บ้านในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งหมู่บ้านน้ำอ่างอำเภอตอนจังหวัดอุตรอุตรดิตถ์เนี่ยก็เป็นหมู่บ้านที่เราเลือกที่อยากจะศึกษาค่ะ
อืม
ก็วันนี้นะคะก็มาเจอคุณลุงนะคะ ก็ขอให้แนะนำตัวสักนิดนึงแล้ว
ลำอิง อินทวงศ์เนาะ อ่า อ่า อดีตกับตอนนี้ก็เป็นข้าราชการบำนาญ
ค่ะ
ก่อนก็เป็นครู เป็น
อืม
แล้วก็เป็นศึกษานิเทศ
อ๋อ
เนาะเป็นศึกษานิเทศปลดเกษียณแล้วก็มาอยู่บ้าน
อืม
อ่า บ้านเกิด บ้านเกิดโดย โดย โดย โดยกำเนิด
ค่ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นลุงละ
อ๋อค่ะ
<laughs>
ค่ะในหัวข้อวันนี้เนาะเราก็อยากจะรู้ว่าความเป็นมาของบ้านน้ำอ่างเนี่ยสมัยลุงอิงนะคะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคือมีหมู่บ้านเขาเลยก็คะที่เป็นหมู่บ้านน้ำอ่าง
อ่า ก็เป็นบ้านน้ำอ่าง เป็นบ้านเก่าแก่เนาะ
ค่ะ
เป็นบ้านที่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง
เจ้า
อูภาษาไทยยวนหรือว่าภาษาล้านนาภาษาเหนือเนาะ
อืม
ในอำเภอตรอนนี่ก็ ตอนนี้ก็มีอยู่ตำบลเดียวเลยละที่อูภาษานี่
ใช่
น้ำอ่าง
โอเค
สันนิษฐานว่า
ค่ะสันนิษฐานว่าเนาะ
สันนิษฐานว่าค่ะ
<laughs> เพราะคนเฒ่าคนแก่เขา
ค่ะ เล่า
ตอนนี้มันสองร้อยกว่าปีก็
อาจจะมีเข้าใช่ไหมคะ
อืม ก็ ก็เล่าสืบกันมา
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
จริงเท็จยังไงไม่รู้แต่ว่าน่าจะมีเขา
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จากการสัมภาษณ์คุณลุงก็ได้มีการบอกเล่าเรื่องราวจากการสันนิษฐานในการก่อตั้งหมู่บ้านน้ำอ่างในต้นรัชกาลที่หนึ่ง หลังจากการที่เราได้สัมภาษณ์คุณลุงก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นมาของบ้านน้ำอ่าง ก่อตั้งมาราว สองร้อย กว่าปีแล้ว และมีวัดหลวงป่ายางเกิดขึ้นพร้อมกับการก่อตั้งหมู่บ้านน้ำอ่างเช่นเดียวกันค่ะ
น้ำอ่างอะค่ะในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็อาชีพแต่ก่อนเนี่ย มีอะหยังตีเขาบ้านน้ำอ่างเนี่ยคือเห็นได้หลักๆเลยอะค่ะ
อาชีพเหรอ อาชีพบ้านน้ำอ่างโดยโดยกำเนิดตั้งแต่เป็นละอ่อนก็หันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะรุ่นปู่ตายาย ส่วนใหญ่ก็อาชีพเกษตรกรเนาะ
อืม
ทำให้ ทำไร่ทำนาทำสวน
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นทำนา
อืม
นะทำนา แล้วก็ ทำให้ก็เป็นที่เนินเนาะที่ลุ่มก็เป็นที่นา โดยกำเนิดอันนี้ก็เป็นอาชีพหลัก อาชีพเสริมของ ของของ
หมู่บ้านน้ำอ่าง
แม่บ้านน้ำอ่างก็เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมก็คือเรื่องผ้าทอ
ผ้าทอใช่
เนาะผ้าทอนี่ถือว่ามีชื่อ
ผ้าสิ้นตีนจก
ที่เป็นเรื่องของสืบสานวัฒนธรรมกันมาตั้งแต่รุ่น รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่น
อืม
บรรพบุรุษ
ค่ะ
โดยเฉพาะไอ้ ผ้าสิ้นนะผ้าสิ้น
ค่ะ
ที่มีลายเอกลักษณ์ก็คือผ้าสิ้นตีนจก
อ่า
เนาะอันนี้ก็จะเป็น รู้สึกจะมีเป็นชื่อเสียงไว้ทั่วประเทศแล้วนี่ตอนนี้
ใช่แล้วก็
ค่ะ
ถ้าเป็นไทยสิ้นตีนจกน้ำมังนะ
ค่ะแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปในปัจจุบันนี้ด้วยเนาะ
เป็นอ่าโอท็อปปัจจุบันด้วย
ค่ะ แล้วก็ โรคระบาด
อ่า
พอที่จะทราบไหมคะโรคระบาดแต่ก่อนแต่ว่าอาจจะเป็นเอ่อคุณปู่คุณย่าตีเคยเล่าอาจจะเล่าให้ลุงอิงฟังอะค่ะพอจะมีโรคระบาดแต่ก่อนไหมคะ
โรคระบาดอ่ะ
ค่ะ
อืมตั้งเกิดมานี่ก็ บ่ขับปะนะเป็นละออนก็จะมีโรค อะไรนะ มาลาเรียเนาะ
มาลาเรียอ๋อ
อ๋อ
มาลาเรียเพราะว่าแต่ก่อนป่า
อืม
แต่ก่อนเป็นคล้ายๆเป็นบ้านป่าบ้านนอกเนาะ
ค่ะ
อยู่ไกลอยู่ไกลความเจริญอยู่ไกลในเมือง จะไปในเมืองนี่ต้องใช้เวลาเป็นเกืองวัน
อื
โอ้
ม
อ่าเป็นเกืองวัน
การเดินทางก็
การเดินทาง
การเดินทางไกลของเรา
การเดินทางก็ลำบาก
เออมีรถมีลาอย่าง
ส อ่าสมัยก่อนถ้าเป็นละออนนี่ก็ยัง จะไปจังหวัดนี่ต้องมีรถอยู่สายเดียวคือจากนี้ไปบ้านแกง
อ๋อ
บ้านแกงก็ต้องขึ้นเฮียไปขึ้นรถไฟที่อำเภอตรอนเนาะ
อืม
จากรถไฟถึงจะเข้าในเมือง
แล้วหนูอยากสอบถามเขาว่าในสมัยก่อนวัฒนธรรมอะไรที่มีบ้างคะใน น้ำน้ำอ่างอำเภอน้ำอ่างค่ะจนถึงตอนนี้ก็ยังคงมีอยู่อะค่ะให้เราได้เห็น สืบต่อกันมา
เนี่ยสืบต่อกันมาก็ วัฒนธรรมดั้งเดิมที่ชื่อเสียงก็ผ้าทอเนาะ
ค่ะทอ
แต่ประเพณีนี่ก็คือเรื่อง อ่าเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนับถือศาสนาพุทธ
ค่ะ
อ่าวัดนี่ก็ที่สืบกันมาแต่ดั้งเดิมก็คือ ประจำปีก็จะมีงาน ตานก๋วยสลากสร้อยอ่าตานก๋วยสลาก
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะเหมือนทางเหนือละ
ค่ะ
จะมีก๋วยแล้วก็ เอาไป อ่าเอาไปตานที่วัด
ค่ะ
สมัยก่อนก็จะมีวัดวัดนี้เป็นวัดแรกวัดหลวงป่ายาง
ไป
วัดหลวงป่ายาง ในตำบลน้ำอ่างมีหกวัด
ค่ะ
วัดหลวงป่ายางนี่ก็จะเป็นวัดแรกของชุมชนนะ
อืม
ที่อพยพมาอยู่ อ่าเป็นแล้วก็ตั้งเป็นชุมชน วัดแรก
อ๋อ
วัดแรก สองร้อยกว่าปีแล้ว
สองร้อยกว่าปีแล้ว
แต่เกิดเกิดวัดนี่เขาคงประมาณสักร้อยกว่าปีนะแต่ว่า
ค่ะ
ชุมชน สันนิษฐานว่าน่าจะสองร้อยกว่าปีแล้ว
อ๋อชุมชนบ้านน้ำอ่างของเราสันนิษฐานประมาณสองร้อยกว่าปีแล้ว
ยาวนาน
ยาวนาน
สองร้อยกว่าปีก็ต้นรัชกาลที่หนึ่ง
อ๋อรัชกาลที่หนึ่ง
สองสามสี่เจ็ด
อ๋อ
สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด
รัชกาลที่หนึ่ง
ถ้ารัชกาลถ้า ราชวงศ์จักรีนี่ก็ สองสามสองห้าถูกไหม ในสองสามสี่เจ็ดรัชกาลที่หนึ่ง อพยพมาจาก เชียงแสน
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 นี่ถือว่าเป็นไทยยวนเชียงแสน
ค่ะ
สันนิษฐานว่า
ค่ะ
แล้วเราสืบกันมา
เราสืบกันมายังไม่มีนั่นหลักฐาน
ไม่มีหลักฐาน
ค่ะแล้วก็ลุงอิงพอจะเล่าเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ไทยยวนที่หมู่บ้านเขาได้ไปสานสัมพันธ์กับที่อื่นก็คะที่ว่าคนนี้เนี่ย
ไทยยวน ก็ น้ำมันก็ถือว่าเป็น เป็นคนไทยยวนเชียงแสนเนาะ คนล้านนาจะมีชาติพันธุ์ไทยยวนหลายกลุ่ม
ค่ะ
แต่ของเขานี่ เน้นเฉพาะเป็นไทยยวนเชียงแสน ตามประวัติก็ สมัยรัชกาลที่หนึ่งเชียงแสนคนเจ็บคนแก่คนเดินทางไม่ไหว เอาไว้ตรงนี้จุดหนึ่ง
ขอ
น่าจะประมาณสักยี่สิบสามสิบ
การรักษานี่สมมติว่าถ้ามีคนป่วยคนแก่แบบว่าการรักษานี่รักษาแบบว่าพื้นบ้านนะคะ
พื้นบ้าน
อ๋อ
พื้นบ้านแบบ
สมุนไพรในป่า
คงคงเป็นอย่างนั้นแล้วมั้ง เพราะว่า
โรงพยาบาลยังไม่มี
ไม่มีไม่มี
สมัยก่อน
สมุนไพรสมัยรุ่นปู่นี่ก็ยังยังมี สมัยรุ่นพ่อนี่ก็ยังเป็น ยังเป็นหมอชาวบ้าน
หมอชาวบ้าน
เวลาไม่หมอ
หลังจากที่เราได้ทราบในเรื่องของประวัติศาสตร์ชุมชนแล้ว เราก็ได้ทราบถึงอาชีพความเป็นมา ว่าสมัยก่อนมีการประกอบอาชีพเกษตรกร และมีการทำผ้าซิ่นตีนจก เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้านด้วยเช่นกัน และในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในสมัยนั้น และทราบถึงสภาพแวดล้อมในสมัยก่อน ว่ามีความเป็นมาอย่างไร รวมถึงวัฒนธรรมและประเพณีของชุมชนบ้านน้ำอ่างด้วยเช่นกัน
สิ่งที่เหมือนกันก็คือหนึ่งภาษา
ค่ะ
อาหารการกินกับ ผ้าทอ
วัฒนธรรมใช่ไหมคะ
ที่เหมือนกันอยู่ตรงนั้นนอกนั้นจะแปลงไปเยอะ
สองอย่าง อืม
ที่ที่ผมบอกอะส่วนใหญ่ก็จะมีผ้า ตีจก
ที่
เขาก็จะมีทุกที่อะราชบุรีเขาก็มีสระบุรีก็มี
ค่ะ
อืม
ไปไปนี่ก็ท่าวังผาเขาก็
อืม
จัดงานยิ่งใหญ่ ไทยยวน
น่าสนใจ
น่าสนใจ
ใช่น่าสนใจ
ไทยยวนไทยยวนก็คือ แต่ก่อนเขาเรียกว่าเชียงแสนโยนกนคร
ค่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าเมืองของคนยวน
อืม
ก็เลยเรียกไทยยวนไม่ใช่ยวนเวียดนาม
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะลุงอิงมากๆนะคะที่ให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ
อ่า โอเคโอเคครับ
ค่ะ
มา
หลังจากที่เราได้ข้อมูลจากการสัมภาษณ์คนแรกไป คนที่สองเราก็ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ชาวบ้าน นั่นก็คือป้าชะแลมวัย หกสิบหก ปี ที่อาศัยอยู่หมู่บ้านน้ำอ่างมาตั้งแต่กำเนิด
ป้าแชล่มค่ะ
ปาชาแลมนะคะซึ่งก็เดี๋ยววันนี้หนูก็จะขอมาสอบถามนะคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชุมชนบ้านน้ำอ่างนะคะคือคุณป้าเนี่ยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
ค่ะ
แล้ว
หลังจากได้ลองสัมภาษณ์ป้าชะแลมก็ได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับในเรื่องของสภาพแวดล้อมของหมู่บ้าน เกี่ยวกับอาชีพความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นซะมากกว่า แต่ถ้าถามถึงในเรื่องของประวัติศาสตร์ความเป็นมา ป้าชะแลมก็ยังให้ข้อมูลกับเราได้สัมภาษณ์แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การดำรงชีวิต การประกอบอาชีพ และวัฒนธรรมที่ยังคงมีอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
บ่มีไฟใจ
ไฟฟ้าถนนมีก็คะแต่ท่าน
้ มีแต่เป็นถนนบ่จีจี้
ลูกลูกลังเหรอเจ้า
อ๋อ ถนนลูกรัง
ลูกรัง
ลูกรัง
น้ำก็ไปตักพูนน้ำบ่อบ่ได้โตพูน
อืม ก็คือตั้งแต่คุณป้าเกิดเนี่ยก็คือมีบ้านน้ำอ่างเลยใช่ไหมคะ
จ้าบ้านน้ำอ่าง
แล้วก็มีวัดหลวงปายางหรือยังคะตอนนั้น
จ้า
มีแล้วเนาะ
เห็นปู่เจนยามาแล้วเนี่ย
อ๋อ เราอยากจะถามว่าอาชีพสมัยก่อนเนี่ยตอนท่านมีเขาประกอบอาชีพอะไรกัน
ทำไร่ทำนา หาปลา
อยากจะถามถึงประเพณีบ้านเขาอะค่ะมีเหรอคะ
มีงานก็มีสงกรานต์งานบวชแต่มันไม่จำอยู่แล้ว
ส่วน ถามว่าสมัยท่านมีโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยคะ
ไข้หวัดธรรมดา
อ๋อ
เออไข้หวัดธรรมดา
มีแต่ไข้หวัดอืม
แล้วการรักษาแบบว่าเป็นจั่งใดเจ้าสมมุติถ้าติดแบบว่าเนี่ยโรงบาล สมัยก่อนมีโรงบาลมีอิหยังก่อเจ้า
มีมีมี
สมัยก่อนมีโรงพยาบาล
มีป้ายังเกิดมาตันเลย
อ๋อ
เนาะ
เออสวัสดีเอาดีเนาะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
ป้าถอน
ป้าทอนนะคะ
อ่า
ป้าทอน
พวงจันทร์
พวงจันทร์ ค่ะคือหนูอยากสอบถามอะค่ะว่า ตอนที่คุณป้าเกิดเนี่ยในที่ตรงนี้มีเป็นชื่อน้ำอ่างเลยไหมหรือว่าอ๋อเป็นน้ำอ่างเลยใช่ไหมคะ
มีมีสิ มีก็เห็นวัดอยู่ที่นี่แล้ว
ความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะในตอนนั้น
มันบ่เจริญหรอกแต่ก่อนเนี่ยมาเดี๋ยวนี้มันเจริญเนาะ
อืม
แต่ก่อนเป็นเปอะเป็นโป้งนี่แต่หมูเนี่ย
อืม การกินการใช้อะไรอย่างงี้ของใช้อุปโภคบริโภคเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนธรรมดาเขาก็ปลูกกันเอาในเนาะ
อ๋อ
ป่าปูป่าอย่างเขาก็หาบ่ได้ซื้อ
อืม ค่ะ แล้วประเพณีมีอะไรในน้ำอ่างไหมคะ
มี
ที่เป็นเด่นๆเลยตั้งแต่เด็กจนโตแล้วก็ยังเห็นอยู่
เออ มี สงกรานต์อะหยังเขาไป
อ๋อ ก็อะไรอีกนะคะ
บ้องไฟเขาจะแข่งขันกัน
บ้องไฟ
เออ
อ๋อบ้องไฟ
บ้านนี้แต่ก่อนแน่
ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ประเพณีอะไรอีกไหมคะ
เอ๊ะก็หันนี้อย่าง เปิดสลาก เออปุ๋ยสลากเนาะสลากซอย เออลอยกระทง
เขาจะทำในช่วงเดือนไหนคะก๋วยสลาก
เดือนสิบสอง
อ๋อเดือนสิบสอง
คืนคืนสิบเอ็ดค่ำเนาะยายแมว
อ๋อ
ทุก ทุกปี
ค่ะอืมเลยทำให้เป็นประเพณีขึ้นชื่อของคนน้ำอ่างใครพูดก็มาที่น้ำอ่างใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เออเออคือคนน้ำอ่ะ
แล้วก็อาชีพส่วนใหญ่ของคนตั้งแต่อดีตเป็นยังไงบ้างคะในตอนนั้น
<laughs> แต่ก่อนเขาก็ทำให้ทำนาใส่สวนกันไปนี่ละ
อืม
ปลูกผักปลูกหญ้ากันกินไป
อืม
เขาบ่ได้ขึ้นได้ขายนู้นสมัยแต่ก่อนเนี่ย
ทุกวันนี้อะไรก็ต้องซื้อใช่ไหมคะ <laughs> แพงไปหมด
<laughs>
<laughs> ค่ะคนสมัยก่อนก็คือละ ซื้อซื้อขายก็ไม่ค่อยมีแต่ส่วนใหญ่จะทำ
บ่มีอืม
การเกษตรเป็นหลักใช่ไหมคะ
แต่ละ
พออยู่พอกินอ๋อพออยู่พอกินของเราเองแล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านใช่ไหม
เออพออยู่พอกิน เออแบ่งกันกิน
อ่า
สรุปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชุมชนบ้านน้ำอ่าง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ หลังจากได้ลงพื้นที่ในการสัมภาษณ์ส่วนใหญ่ จะเน้นไปในด้านอาชีพ ด้านความเป็นอยู่ ด้านวัฒนธรรม และด้านประเพณีของชุมชน ส่วนประวัติศาสตร์ความเป็นมาของหมู่บ้านที่ได้จากการสัมภาษณ์ การลงพื้นที่ ก็จะได้ข้อมูลจากการสันนิษฐานที่ผู้สัมภาษณ์ได้ให้ข้อมูลกับพวกเรามา ซึ่งหลังจากที่พวกเราได้ลงพื้นที่ก็ได้ทราบถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชุมชน และความเป็นอยู่ที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ พวกเรากลุ่มที่ หก เครื่องมือชิ้นที่ หก เรื่องประวัติศาสตร์ชุมชน ขอขอบคุณค่ะ